คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคก็สวัสดี เอฟ ซี สายเขียวทุกทุกท่านด้วยนะครับพบกับพี่บังแล้วก็
สวัสดีครับผมไมอามี่ครับผม
อ่ามากันอีกแล
มาอีกแล้วมาอีกแล้้ว
วติดใจจากเมื่อวานเมื่อครับชั่วโมงนี้ต้องอยู่ร่วมกันถึงจะแตก อ่ะก่อนอื่นก็ดูกลุ่ม Lucky Time มาก่อนครับแจ้งเกมมาตามนี้นะ PG สี่เกม Joker สี่เกม พี พี สี่เกมจากที่เห็นก็น่าจะรู้ว่าจะเล่นเกมอะไรจริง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 
อาแปะไคเชียนวิน ไม่ผมเห็นผมเห็นเมื่อวานพี่บังมือแบบ
จริงจริง
มือแบบเทพไงหมุนอะไรนะ
อืม
คีโอพัตราวันนี้เลยพามาหมุนอีกเกมหนึ่งเกมแปะขอพึ่งใบบุญหน่อยเห็นว่ามือขึ้นเห็นว่ามือขึ้นไง
เอาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจัดให้
เอออ่ะ
จัดให้เป็นบุญตา
อ่ะโอเควันนี้
วันนี้เดี๋ยวไปจัดกันแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับใครสนใจเข้ากลุ่มก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนมารับชมก็ฝากกดไลค์กด
ยังไง ยังไงยังไง
subscribe พี่บังและมายมี่ด้วยนะครับและเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม
โอเคมาพี่บังครับอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งวันนะหลังจากที่เมื่อวานไปเล่นกับพี่บังมา
ครับผม อ่า
รู้สึกว่ามือดีว่ะวันนี้ผมให้พี่บังกดคนเดียวเลยแล้วกันผมนั่งดูแบบห่างๆอย่างห่วง
วันนี้เราจะเล่นเท่าไหร่ดีครับคุณแมมี่
ๆแล้วแต่พี่บังเลย
เอาคูณเท่าไหร่ล่ะ
คือตามใจพี่บังไปเลย
เอาคูณเท่าไหร่ล่ะ คาดว่าคาดว่า
ก็ อืม เช็คดวงก่อนแล้วกันไม้แรกเอาสักสิบสี่แล้วกัน
สิบสี่นะ
อ่ะแต่พี่บังกดนะ
ได้
อุ้ยเฮียสามตัวสามตัว
อื มนึกว่าของฟรีจะมาเพื่อนครับ
กดเมื่อไหร่เนี่ยจะกดเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ มากับไมมี่ทั้งทีต้องดูเชิง ปกติกูรีบกดอยู่แล้ว นี่ ดูไปก่อนเพื่อนครับ ไม่อยากจะรีบนะ
โอ้โหแม่ง
โอ้โห ทำไมสามตัวออกบ่อยนะ
เออ
สองรอบไปนะ มันล่อซื้อใช่ไหมล่ะ มันล่อซื้อใช่ไหมล่ะ
ปกติ ปกติต้องซื้อแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเศษเศษนั้นเศษเศษสักนิดสักนิด
จะกดเมื่อไหร่เนี่ย อ๋อปัดเศษ
สักเศษสักเศษนิดอ่ะเศษสักนิดนึง อ่ะ
กลมเหรอ
กลมๆหน่อยโอ้ย
โหแล้วมันแตกเนี่ยมันแตกเนี่ยทะลึ่งไม่ได้ไม่ได้เล่นแล้วมั้งผมว่า
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้โหแปะนอนไหม ดอกนี้
ไม่น่าถึงมันมีมังกรมาขั้นว่ะพี่บาง
เอ้ย โอ้โห
ไปสักทีเถอะ
อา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 โอ้ แปะมาหลับโชว์แบบนี้ต้องซื้อไปก่อน
อ่ะ
จัดไปก่อนครับ
สิบสิบสี่นะ
สิบสี่ได้ดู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 จังหวะการหมุนนะ
ยังไง
ดูอะดู
<laughs> อุ้ยสบายแบบนี้แบบนี้สบายแบบนี้สบาย
นะดู หมุนลื่นๆ smooth smooth แบบนี้โอเคครับแต่ถ้าหมุนเวียงเวียงอ่ะไม่ได้นะ
โอเครอบแรกได้เล่นว่ะ
หมุนเรียบร้อยหมุนแบบนี้เรียบร้อยเพื่อนครับ
เอ้ยทำไมพี่บังมือขึ้นอย่างช่วงนี้
นะ
มือขึ้นอย่าง
โอ้
นี่ไปเกมไหนก็ แตกกระจุยกระจายหรือเปล่า
ไม่ธรรมดาเลยครับชั่วโมงนี้นะ
เออขอขอพึ่งใบบุญหน่อยแล้วกันนะ
มาแล้วไง
มาแล้วลูกจ๋า
มามาโอ้โหแม่งเอ้ยเบาว่ะ
เดี๋ยวยังตามทุนอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีใจพี่บังเอ้ย
เอ้ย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 
อ่ะก้อนแรกครับเพื่อนๆครับหกร้อย
แหม
อีกห้าหมุนนะทันไหม
ห้าหมุนของหมุนละร้อยก็เท่าทุนแล้วไหมเม
เอออ่ะ
นั่นไง
มาอีกหนึ่งร้อย
แหมหมุนละร้อยพอเราเอาเท่าทุนไหมมีเราเท่าทุน
เอ้ยขอเยอะกว่านั้นหน่อย
เราไม่เอากำไร นิดนึงนิดนึง
โอ้
ซื้อซื้อพันกำไรร้อยไงเราเล่นจะเป็นสปาเนี้ยว้าว
โอเคโหยเฮียกูนึกว่าขาดทุน
โอ้โห เอมาอีกไหม
อืม
เอเฮ้ยได้เออยู่เอเอเอโอ้โห
อุ้ยเอาจริงว่ะ
มาตามสั่งประทัดช่องสอง
ปาบโอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
เฮียตอนแรกนึกว่าขาดทุนแล้วนะ
โอ้โหเมื่อกี้ครึ่งแผงนะเว้ย
หมุนสุดท้าย
โอ้โห
หมุนสุดท้าย สี่ร้อย ยังไงเพื่อนโอ้โห
โอ้โหโห โหดเพื่อนครับโหด
ไอ้เหี้ยมามาว่ะ
อือหือ
พี่บัง คูณสิบสี่มาว่ะ
เป็นไงล่ะ
อีกสักรอบไหม
อีกสักรอบไหมสักรอบอ่ะ
อีกสักรอบแล้วกันนะ
จริงๆควรจะเลิกนะ
อะไรเพิ่งได้มาพันกว่าบาท
ครับผมไม้เดียวเลิกครับ
<laughs>
นาทีนี้เก็บครับ
เอ้ย
เดี๋ยวลองกดดูไปก่อนกดดูไปก่อน
คูณสิบสี่จ่ายนะเอาอีกสักรอบไหมคูณสิบสี่พี่บังหรือว่าเปลี่ยนคูณ
เดี๋ยวลองให้ดู
หรือว่าเปลี่ยนคูณ
ลองดูคูณสิบสี่เหมือนเดิมไหมครับ จ่ายไหมเราจะโอ้โหมามี่เพิ่งเล่นไม้แรกได้ก็บอกว่าจ่ายเลยต้องลอง
ต้องลองต้องซ้ำใช่ไหมมันต้องซ้ำใช่ไหม
ต้องลองให้เพื่อนๆดูว่าอ่ะเอาเป็นว่านี้เราขอแค่คูณสิบสี่ดีกว่า
ซ้ำยาวๆเลยเหรอ
ใช่ใช่ ดูความหมุนก่อนอืมดูหมุนดูหมุนหมุนแบบนี้โอเคไหมครับแต่ถ้าเวียงเวียงอ่ะ
ลื่นไหลว่ะ
อ่าหมุนแล้วแบบ
โอ้โห
หยุดเร็ววันส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยตกต่ำนะ แบบเหวี่ยงสองทีแล้วก็แบบโอ้ยแบบนี้
โอเคอ๋อแบบเวียงสองทีแล้วก็เริ่ม
แบบ
smooth smooth ใช่ไหม
ช้าอ่าถ้าเริ่มช้าๆเนี่ยไม่ค่อยจะตก แล้วแบบเวียงเวียงหน่อยหลายๆรอบนี้แน่นอนนะ เล่นบ่อยๆจะรู้อยู่แต่จ่ายไหมอีกเรื่องหนึ่ง มาดูรอบโอ้โห
อุ้ยเคโอ้โห
โอ้โห
เลิก เลิกไหม
แล้วมีวายต่ออีกหนึ่งชุดปั๊บ
โอ้โห
โอ้โหแม่งเอ้ยทำไมมึงกินจีวะกินจีวะ
ไอ้เหี้ยแตกหมื่นอีกแล้วอ่ะ พี่บัง
โอ้โหโคตรเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมือขึ้นวะช่วงนี้
ไม่อยากจะพูด
เกินไปหรือเปล่า
ไม่อยากจะพูด
โอ้แต่เมื่อกี้เคสวยจริงว่ะเพื่อนเพื่อนครับ
เมื่อวานเราอะไรนะมหัศจรรย์เบ็ดแปดอ่ะ
<laughs>
วันนี้มหัศจรรย์เบ็ดไอ้เบ็ดยี่สิบอ่ะมหัศจรรย์คูณสิบสี่
โอ้โหเกินไปว่ะ
มามี มหัศจรรย์คูณสิบสี่
แต่ผมไม่เชื่อว่ะผมไม่เชื่อว่ะเดี๋ยวผมขอลองบ้างดิ บางทีมันอาจจะอยู่ที่เกมไม่ได้อยู่ที่พี่บัง
อ่ะ นะ ให้ไม้มีจัดการเลยอ่ะ
อ่ะตอนนี้ทุน
กูกูถอยแล้ว
ทุนหนึ่งหมื่นนะเพื่อนครับ ปัดกลมๆเหมือนเดิมไหม
แล้วแต่ไม้มี่เลยพี่บังโอเคเลยนะ
ตั้งแต่ผมนะ
อ่ะ
ชัวร์นะ
เอ้ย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 โอ้โห
ชัวร์นะ <laughs> ชัวร์นะ
เอ้ยรอบนี้มามี่มันทะลึ่งเว้ยเฮ้ย
เอานะ
เฮ้ยมามี่
เชื่อใจผม
เฮ้ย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 
คูณสิบสี่นะ
อุ้ยมือมือเน่าปะเนี่ยเราอ่ะ
เดี๋ยวดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามี่หมุนแบบนี้อุ้ยหมุนแบบนี้แม่งน่ากลัวว่ะ
เอ้ย มาเชื่อผม
มือเน่าเปล่า
ไม่เน่า อย่าพึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้กูกูว่าแล้วมามี่
สัตว์เอ้ยอีกทีอีกที
โอ้โหเอาแล้ว
อีกที
กำไรที่กูทำมา โอ้ยทะลึ่งทะลึ่งนะมามี่มามี่อย่าขอร้อง
ขออีกทีขออีกที
โอ้โหแม่งเลยเพื่อน
เฮ้ยเชื่อใจผม
มันน่ากลัวจริงเพื่อนครับ หมุนช้าๆโอเคขอหมุนช้าๆนะหมุนช้าๆนะอย่าเหวี่ยงอย่าเหวี่ยงอุ้ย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 
โอ้โหไอ้เหี้ย
อืมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมว่ามันหมุนเหวี่ยงเหวี่ยงแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไง
อ่ะผมเลิกแล้วพี่บังจัดต่อดิ
โอ้โหเพื่อนครับเมื่อกี้ที่ทำมากำไรที่เราได้ แม่งตกดำสองรอบนี้คือหมดเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโบ๊ท
พี่บังพี่บัง
โอ้โห
พี่บังหมุนดิ
นี่ไงดูอยู่นี่ไง
โอเค
อีกทีอีกทีอีกที อ่า เป็นไง โอ้โหมามีสองรอบเล่นตกดำสองรอบแล้วเสือกขยับเป็ดด้วยนะ
<laughs>
สี่พันที่หายไปโอ้โหแล้วเมื่อกี้โคตรเคเต็มกระดานไม่ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย มาแล้วเพื่อนครับ
เอา
สิบหนึ่งสามมาโหวายมา
ทำกลับ ทำกลับมาหน่อยอุ้ยเอ
โอ้โห
เอดอกนี้เต็มแผงเพื่อน
โอ้ยเรียบร้อย
ป้าบโอ้โห
วาบโอ้โห เคว่าโหดแล้วเพื่อนครับ
ไอ้เหี้ยสองหมื่น้
โอ ย เคว่าโหดแล้วเพื่อนครับ อือหือเจอเอดองนี้โหดกว่านะโอ้เอมาอีกดิอีกทีอีกที
เฮ้ยเอมาอีกไหมเพื่อน โอ
เอออีก้ทียังได้อยู่เอเอโอ้โห
ย โอ้โห
โคตรเคว่าโหดแล้วเพื่อนเคได้หมื่นเอได้สอง
เฮียตกลงอยู่ อยู่ที่มือผมหรืออยู่ที่เกมวะเนี่ย
อ่าพี่บังแนะนำว่ามามี่โอนเงินมาอย่างเดียวดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวพี่บังก็จะปั่นให้นะแล้วเดี๋ยวค่อยไปสรุปผลว่าเอ้ยวันนี้
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
บวกไม่บวกเนาะ
วันนี้
แต่ต้องยอมรับว่าว่าเกมเกมนี้ถ้าให้พี่บังเล่นเองคนเดียวบังจะไม่ค่อยจะเล่น
น่า น่าจะพอว่ะ
เพราะกูรับไม่ได้เวลามันตกดำจะไม่ค่อยเห็นพี่บังเล่นหรอก Caishen Wins นะ
โอ้โห
แมมี่มันชอบชวนเล่นนะ เกมแปลกๆประหลาดประหลาดแบบนี้คีโอพัตตาม Caishen Wins เลยแมมี่เขาชอบอ่ะ ฮะทำไมชอบเกมอะไรแบบนี้เนี่ย
แหมพอพอแตกแล้วทำเท่ทำเสียงเท่นะ
ก็ธรรมดา ไม่อยากพูดมามากไม่เอาแล้วครับสำหรับวันนี้พี่บางก็
ไปต่อไหม <laughs>
ขอเพียงเท่านี้ดีกว่านะ โอ้โหไม่ไม่เลยไม่ไม่
อีกสักทีไหม ไม่เอาอ่ะ
ไม่ครับได้แล้วได้
โอ้โหแต่วันนี้ไอ้เหี้ยสองวันบวกสองรอบว่ะพี่บัง
สองวันสองวันสองรอบครับ
เอ้ยมือมาว่ะเดี๋ยวขออีกสักพรุ่งนี้อีกสักรอบได้ไหม
ได้
ไปหาสรรหาเกมใหม่ว่ะเกมอะไรเด็
พรุ่งนี้ถ้าแตกเราแจกกันดีกว่า
อ่าได้เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆอยากให้
นะ อ่าติด
เกมอะไรให้เพื่อนๆคอมเมนต์ไหม
คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด่วนๆพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเล่นนะถ้าแตกแจกเลยสองคน
อ่ะว่าว่าอยากว่าอยากให้ไปเล่นเกมอะไรนะ เออเหมือนเดิม
นะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่บังและหมายมีด้วยนะครับและเช่นเคยนะไม่แนะนำให้เลียนแบบและทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม